สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับไก่บูคาเซ็นเตอร์นะคะ วันนี้ไก่จะมานำเสนอรถอีโคคาร์ที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะคะ เป็น Toyota Yaris นะคะ ตัวนี้เป็นตัว J นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวไก่จะพาเข้ามาชมนะคะ ในส่วนบอดี้กระจังด้านหน้าของตัวรถนะคะ แล้วก็ไฟนะคะ ตัวนี้ส่องสว่างนะคะ มองเห็นได้เด่นมากเลยนะคะ กับโลโก้ของ Toyota นะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับล้อกระทะนะคะ ขอบ สิบสี่ นะคะ ตัวนี้นะคะ เจ้า Toyota Yaris นะคะ ตัว J ตัวนี้จะเป็นรถปี ห้าเจ็ด นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สามแสนเก้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวไก่จะพาเข้ามาชมในส่วนข้างในของตัวรถเจ้า Toyota Yaris ตัว J ตัวนี้ก่อนนะคะ ตัวนี้ราคาเงินสดจะอยู่ที่ สามแสนเก้าพัน บาทนะคะ ค่างวดจะอยู่ที่ ห้าพัน นิดๆค่ะ ตัวนี้เป็นกุญแจแบบนี้นะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นสไตล์แฮชแบ็กนะคะ การขับขี่รถคันนี้ขับเคลื่อนด้วยเกียร์ออโต้นะคะ แอร์ก็จะสามารถปรับระดับได้นะคะ แล้วก็เครื่องเล่นภายในนะคะ ก็จะเป็นเล่น ซี ดี เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะคะ ตัวนี้มากับพร้อมเบาะผ้านะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้มาในระบบที่สามารถกระจกไฟฟ้านะคะ ทั้งสี่ด้านตัวนี้นะคะ ตัวนี้นอกจากได้ความทันสมัยนะคะ บอดี้ตัวแฮชแบ็กตัวนี้แล้วนะคะ เจ้า Toyota Yaris ตัวนี้นะคะ ฟังก์ชันเน้นประหยัดน้ำมันแล้วตัวนี้ก็ยังสามารถนั่งสะดวกสบายนะคะ ออปชันค่อนข้างครบนะคะ ตัวนี้ดูที่ขาไก่ก็ได้ค่ะ บอดี้สูงมากเลยค่ะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นสีภายในของตัวรถจะเป็นสีดำนะคะ เดี๋ยวไก่จะพาเข้ามาชมนะคะ ในส่วนห้องเก็บสัมภาระด้านหลังของตัวรถเจ้า Toyota Yaris ตัวนี้นะคะ อ่า ห้องผู้โดยสารของ Toyota Yaris เป็นสไตล์แฮชแบ็กนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวไก่จะพามาพับด้านหลังกันนะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ ปรับ หกสิบ สี่สิบ เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ฟังก์ชันตัวนี้ อ่า เนี่ยค่ะ จะเป็นยางอะไหล่นะคะ ห้องผู้โดยสารสามารถปรับระดับใส่ของบรรจุของได้อย่างเยอะทีเดียวเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังตัวนี้นะคะ ครบสองจุดเลยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวไก่จะพามาชมนะคะ ตัวนี้เป็นไฟหา full option นะคะ มากับตัวรถเลยนะคะ เจ้า Toyota Yaris ตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะคะ ตัวนี้เน้นประหยัดน้ำมันเป็นสไตล์แฮชแบ็กทันสมัยนะคะ ตัวนี้แล้วแต่สไตล์แล้วแต่ความฟังก์ชันของการใช้งานของลูกค้าแต่ละท่านนะคะ เดี๋ยวไก่จะพาเข้ามาชมในส่วนห้องเครื่องของ Toyota Yaris คันนี้ค่ะ เจ้า Toyota Yaris คันนี้เป็นรถปี ห้าเจ็ด นะคะ ตัวนี้ อ่า ราคาจะอยู่ ห้าพัน นิดๆค่ะ ตัวนี้ อ่า เดี๋ยวไก่จะพาเข้ามาชมนะคะ ในส่วน body ห้องเครื่องของ Toyota Yaris คันนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ จุดเดิมทุกจุดนะคะ ครบเลยนะคะ ลูกค้าที่อยู่ใกล้ๆ แวะเข้ามาชมดูรถเลือกรถดูก่อนได้นะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ หลากหลายเลยนะคะ พ่อค้าแม่ค้านะคะ รับเงินสดนะคะ หรือไม่เป็นอ่าขายของในตลาดอย่างเงี้ยขาย gift shop อย่างเงี้ยได้หมดนะคะ เป็นเกษตรกรทำไร่ทำนามีสวนนะคะ อย่างเงี้ยหรือมีรถไถก็สามารถออกได้นะคะ ติดต่อสอบถามมาได้นะคะ ยังบูคาเซ็นเตอร์ค่ะ หรือไม่ก็มาทางแฟนเพจนะคะ เดี๋ยวจะมีทีมงานนะคะ ฝ่ายขายและแอดมินที่น่ารักนะคะ คอย support ลูกค้านะคะ วันนี้ไก่ขอจบการนำเสนอ Toyota Yaris ตัวนี้นะคะ เป็นปี ห้าเจ็ด ราคาจะอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น บาท เพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ